เรามาลอง Heaven Gym ไหม เออ มา let's go
I collected all the mugs with white liquor and trophies
ฉันเก็บมักได้ครบแล้ว อ่า
to the dungeon room. I saw Billy Herrington
พอฉันกลับไปที่ ห้อง dungeon แล้วก็
punish Van disobedience and decided
ฉันเห็น billy herrington กำลังทำการลงโทษ ฟานดาร์คโฮมอยู่ <laughs> แล้วฉันก็ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมด้วย อ๋อ อ๋อ อันนี้คือตอนตอนจบของไอ ฉากเมื่อกี้ที่ผมเล่นเหรอ อ๋อ แต่ผมเล่นไม่จบอะมันโหดเกินไป Yeah <laughs> โอ้ yeah เฮ้ย ผม ผมเตรียมเลย <laughs> ผมเตรียมปิดไป <laughs> ถ้า ถ้ามันรุนแรงเกินไปนะผมจะ แมะเขาให้ อืม yeah it's alright อุ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย กลายเป็นเทพเลย ไรดัต โอ้โห กระโดดเข้าไปในกระจก อ้า ช่วยด้วย ฉันกำลังถูกย้ายมิติ อ๋อมิตินี้มันแสนกว้างไกล ไปนี่ Heaven Gym โอ้ โอ้ ให้ผมจู๊กับบิลลี่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ Hot Loads โอ้โห ที่หลบอย่างน้อยอ่ะ โอ้ย แขนอย่าบัง โอ้ โอ้โห Hot Loads รู้สึกชุ่มฉ่ำเต็มนะ <laughs> บิลลี่เกลียวกราด ความชุ่มฉ่ำนี้ บิลลี่ is your friend จริงดิ บิลลี่เป็นเพื่อนเราเพื่อนเราเหรอเนี่ย แล้วมันมีให้กด Q นี่คืออะไร Examine เอ่อ Hot Loads โอเค ผมรู้สึก hot อะไรคือคอนเซ็ปต์ของเกมนี้คะ มันคือ hot loads ไงครับผม <gasps> บิลลี่ โอเค อืม กด exam ไม่ได้ มีไว้ทำไมวะ โอเค บิลลี่อยู่ปีกซ้าย เราต้องมาทางนี้ หลบไม่ได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย Hot Loads อืม hotloads โอ้โห เพลง เพลงคลาสสิกนะ เพลงนี้เคยเล่นในโอทูแจมผมจำได้ เพลง วี สาม Top Best Friend Billy Billy is your friend yeah How to เล่นนะพี่ เคยเคยเคยเล่นในเกมพวกนี้ไหมไอเกมพวก Slender Man อะไรเงี้ย ที่มันจะแบบ เอ่อ ให้เราเก็บกระดงกระดาษให้ครบ แล้วก็หนี หนีศัตรูไปเรื่อยๆ แต่นี่ไม่ใช่ศัตรู บิลลี่คือเพื่อน บิบิลลี่คือเพื่อน ใครเอารูปบิลลี่มาแขวนไว้อย่างนี้เนี่ย อ๋อ Hot load ชุ่มฉ่ำ อันนี้กี่ อ๋อ อันนี้กี่ โอ้ nice วิอ้าวบิลลี่ บิลลี่ เออคือ บิลลี่ อันนี้กี่ อันนี้กี่เดินมาแล้ว ว้าว ขอบคุณสำหรับการกดลิงก์ครับผม สวัสดีบิลลี่ ฉันขอเข้าบ้านก่อนนะ โอเค ทำไมเข้าบ้านไม่ได้ โอเค อู้ โอเค เข้ามาทางนั้น เหลืออีกสี่ฮอตเท่านั้นอะ บิลลี่ บิลลี่ คุณเป็นเพื่อนผมใช่ไหม ทำไมคุณถึงเดินตรวจตาล่ะ ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องเลยนะ บิลลี่ คุณฟังผม คุณทำในสิ่งที่ถูกไอ้ทุยคุณทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ คุณ คุณจะปล่อยให้ผมนั่งกิน hotloads อย่างสบายใจสิ แต่สิ่งที่คุณทำก็คือการกักกันผมเนี่ยนะ ถึงมัน ถึงมันจะคือสวรรค์ก็เถอะ แต่ แต่สิ่งนี้ มันน่ากลัวมาก คุณทำการกักกันผม โอ้ คุณหายไปแล้ว คุณไปไหนนะบิลลี่ ทำไมผมถึงไม่เห็นคุณ ไม่ ผมไม่เชื่อว่าบิลลี่คือเพื่อน ผม hot load ต่างหากที่เป็นเพื่อนผม เพราะมัน hot load โอเค อะไรคือกำลังตัวเดือดเด้ เงอะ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  เอาละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแวบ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  ทฤษฎีการเพิ่มคนดู ไม่เอาสินะ เมื่อกี้เห็นแวบแวบอยู่ข้างในน่ะ บิลลี่ บิลลี่ บิลลี่คุณไม่อยู่ในนั้นใช่ไหม โอ้ไม่นี่ hotloads อ่ะสุดท้ายแล้ว meme scroll ผมต้องหามีม อ่ะอันนี้ผมยืนแล้วเหรอผมนึกว่าผมนั่งมาโดยตลอดนะเนี่ย มันมาเดินช้าจังวะ เฮ้ยเสียงใครอ่ะ อู้ อุ้ยไม่นะไม่นะ บิลลี่ บิลลี่คุณเป็นคุณเป็นเพื่อนผมถูกไหม บิลลี่ครับ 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 บิลลี่ ผม ผมออกจะ delicious ไปหน่อย แต่ แต่คุณอย่าเดินตามผมแบบนั้น อุ้ยทำไมดัก ดักเก่งจังเลยอ่ะ โอ้ไม่นะ เพลง เพลงมันดูรื่นเริงดีจัง และมีมอันสุดท้ายไปอยู่ที่ไหนล่ะ บิลลี่ถ้าคุณเป็นเพื่อนผมคุณต้องบอกผมนะ ผมตกใจ <laughs> ตกใจทีวี ทีวีกำลังดูอะไรเนี่ย โอ้อันนี้กี่เย้ เออ
พี่พี่พี่แม่พี่ทำอะไรวะน่ะ
เออกำลัง หา meme scroll ไปสุดท้ายยังไงล่ะ บิลลี่ไม่
อ๋อ
บิลลี่ บิลลี่นาย โอ้โห โอเค
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือพี่โหลด ดี แอล ซี อะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นจะเล่น light version ไม่ได้ บิลลี่จะทำให้คุณขึ้นสวรรค์นี่ไม่ผมอยู่ผมอยู่บนสวรรค์อยู่แล้ว
อันนี้คือพี่ไลฟ์อยู่เหรอ
Yeah
ไอ้ผมผมชอบในโคตรไอ้นั่นอะผมชอบไอ้ตอนโฆษณาของตัว ดี แอล ซี มากเลยอะตอนจบหนึ่งสี่สอง
<laughs>
เออจำได้ตอนจบไอ้ตัวโฆษณามันพูดหนึ่งสี่สอง <laughs> ลั่นเลย
ไงเล่าเนี่ยบอกแล้วมันคือเกมหนึ่งสี่สอง บิลลี่ คุณอย่าตามผมมา
ระหว่าง
บิลลี่
ระหว่างที่พี่กำลังถ่ายและเวอร์ชันอยู่ผมก็กำลังตัดของเวอร์ชันปกติอยู่
โอ้ เอาละบิลลี่ บอกมาว่า แบน แบน <laughs> อะไรคือแบนวะ แผ่นสุดท้ายอยู่ที่ไหน
หนึ่งสี่สอง
ผมตามหามานาน ผมตามหาจนคนดูมันลด แต่ เออเจอแล้ว <coughs> เอาละ บิลลี่ ผมเจอแล้ว <coughs> Return to Portal งั้นเหรอ งานง่ายๆนี่ผมอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว อ๋อ เสียงดนตรีใช่ไหม ผมได้ยินเป็นเสียง อ้า <laughs> ไม่เอาน่ะ โอ้ บิลลี่
บิลลี่ ใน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 เกมนี้มีมีมีใครบ้างพี่มี
คุณ
<laughs> ล็อกเกอร์
จำได้ไม่หมดอะ